โอเคเราแบ่งเก็บไปแล้วเรียบร้อยเนาะก็ห้องนี้ละกัน330มาดูกันว่าจะยังไงขอเล่น เบาๆไป เดี๋ยวแรงเลยดูเชิงกันก่อน
That was a lucky shot.
โอ้ ไหวเว้ย500ก็ได้สัก300อ่ะเฮ้ยไม่ดีเอามา330 500จะไปได้300ยังไงก่อน โอเค
Dragon King Treasure.
เราจะลองขยับเป็น5ดูเล่นแรงเลย เกมยังดูแบบไม่ถึงไหนเล่นแรงเลย เห็น500ไม่ได้เลย
All the wealth of the ocean belongs to you.
โอเค ไม่ยังหายไปอยู่ โอเคเจอกันมังกร มามังกรที่เรารัก ฉันจะได้มันไหม ไม่เข้าให้เลยเดี๋ยวรอมันโผล่หัวกลับมาใหม่ สัก600ก็ยังดีได้สัก300
That was awesome, bro.
ได้อันอื่นมาแทน ก็ถึงอยู่เนี่ยได้400อีก20เหลือ400
Dragon King Treasure.
ไม่เข้าเลยทีนี้ ไม่เข้าเลยทีนี้ ตายแล้วอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยคุณพี่ โอ้โห
That was a lucky shot.
โอ้ยมารอดตรงนี้ เกือบตุยเย่ไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว รัวไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่700ตัวเล็กตัวน้อยมันยังไม่ค่อยให้เข้าให้เลย เนี่ยถึงเป้าแล้วไม่หยุดเนี่ยเป็นไงล่ะหาย ไม่เข้าอะไรให้สักอย่าง ไม่เข้าอะไรให้สักอย่างเลย ไม่รู้ว่าจะดึงกลับไปได้ไหม
You win. I'll go.
เข้าหน่อยไหมมังกรเป็นความหวัง
Dragon King Treasure.
ไม่ มีความหวัง ตายแล้วฉันไปเข้าอะไรมา ตัวเล็กเข้ายากอ่ะ ทำไมอ่ะ
You can become a king now.
โอ้ยมาต่อชีวิตเว้ยมาต่อชีวิตเว้ยโอ้ยเด้งมา600เลย เอ้า ได้มาอีก 1,130เท่ากับได้เท่าไหร่ อ้าวลดลงไปทำไมล่ะ เรามาเท่าไหร่300ก็700ก็800นะคะโอ้ย รอดเฉย อีก10ก็ให้กันไม่ได้เนาะ เข้ายากเข้าเย็นสุดๆเลย
Oh no!
ไม่เข็ดไม่ยอมหยุดเนี่ยไม่เข็ด ตัวเล็กมันยังไม่เข้าเลยอะไรวะ อะไรวะ ลองไหมเผื่อจะดี เออ ขึ้นมา900อยู่ว่าไม่ได้ ไม่นะตัวใหญ่ ลองดูลองตามดูเผื่อเขาจะใจดี เอ้าเห็นปะล่ะใจดีว่ะ ได้เพิ่มมาเลยเป็น1,200เออ เฮ้ยก็ได้เพิ่มมาอีกหน่อยแหละ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย